เคค่ะ ท่านให้อ่านเท่านั้นนะคะ เท่านั้นก็เท่านั้นนะคะนะให้คุณเลือกนะด้วยการกระทำของคุณนะคะ ต่อไปนะคะ School Cup นะคะนะ giving นะ create a flow of health and love นะคะนะนะนะมนุษย์มีเรื่องของสังสารวัฏความเป็นความตายนะคะนะมีทั้งสรรพสัตว์และสิ่งมีชีวิตทั้งปวงนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะนะเอ่อให้เมตตาต่อสิ่งที่เป็นอยู่เบื้องต่ำนะคะนะ giving creates a flow of health and love นะคะนะทำให้ชีวิตนะคะและสุขภาพนะคะนะเอ่อมันเกิดการหมุนเวียนนะคะนะด้วยความรักนะคุณอาจจะใช้นะคะการนั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตานะคะนะช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะนะหรือช่วยเบื้องล่างนะคะนะเพื่อเอ่อให้เกิดพลังงานที่ดีเห็นไหมคะนำไปสู่นะคะนะการหมุนเวียนนะคะนะต่างๆขึ้นเห็นไหมคะมันก็เเป็นส่วนหนึ่งนะคะนะส่วนหนึ่งนะที่บอกว่าชาวเราก็คือปรับเลือกนะคะเลือกปรับทัศนคตินะเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนการปฏิบัตินะคะนะเพื่อนำไปสู่การตื่นรู้ได้แล้วนะคะนะเอ่อไพ่ใบต่อไปนะคะนะผู้อ่านจะไม่เอ่อฟิกอะไรเลยนะคะเพราะว่าอย่างเมื่อกี้นะคะนะถ้าเริ่มพูดลึกไปเนี่ยนะคะกล้องดับกล้องดับก็คือผู้อ่านพูดได้เท่านั้นก็คือเท่านั้นนะคะนะคะนะที่เหลือจากนั้นนะคะนะนะเป็นเรื่องของธรรมจัดสรรเนาะนะคะโอเคนะเอ่อต่อไปนะคะนะผู้อ่านจะพูดเฉพาะเอ่อที่สามารถที่จะพูดได้นะคะนะโอเคต่อไปนะคะเอ่อ Dance with Ganesh นะคะนะอันนี้ก็ผู้อ่านก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าผู้อ่านได้ ไปที่เทวาลัยแล้วก็เขาจะมีพระคเนศให้เช่าบูชาผู้อ่านก็ถาม นะคะที่นั่นว่ามี มีองค์ องค์เอ่อ นาฏราชหรือเปล่านะคะก็ตอบว่า เขาก็บอกไม่มีนะคะไม่มีผู้อ่านก็เลยไม่ได้เช่าบูชามานะคะแต่มาปรากฏวันนี้เนาะ อ่ะโอเคผู้อ่านเก็บ เก็บแมวอีกรอบหนึ่ง มารีลูก นะคะ องค์คเนศนะคะนะท่านมาโปรดท่านบอกว่า remover of obstacles นะคะ give yourself over the joy and your life will flow นะเพราะนั้นเนี่ยใช้พลังใจมหาศาลใช้ inspiration ใช้พลังใจ นะคะแต่มีความแข็งแกร่งอยู่ข้างใน นะเพราะรู้ว่าสังสารวัฏมันเป็นแบบนี้ นะคะนะใช้ความสดใสใช้ความอะไรคะ ความมีชีวิตชีวา นะคะเห็นไหมคะ ความมีชีวิตชีวา ถ้าคุณอยู่ที่สูง คุณต้องสำนึกรู้คุณเบื้องต่ำเยอะๆนะคะเพราะ มีเทพเนาะ ทรงปกปักรักษานะท่านอยู่เบื้องล่างก็จริง แต่ท่านชีวิตสมถะ นะคะไม่ได้หมายความว่าท่าน พลังงานไม่ดีนะ ท่านพลังงานดีทำให้เราอยู่สูงได้เพราะ เพราะมีท่านสนับสนุน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะองค์พระแม่เนี่ยส่งมาบอกว่านะคะนะ ใช้หัวใจนำทางและใช้ความสุขนะคะนะ ความมีชีวิตชีวานะคะของชาวเราเนี่ยนะ นำไปสู่ การโฟลว์ของพลังงานในมิติต่างๆคุณจะเห็นนะ โฟลว์ โฟลว์ยังไงโฟลว์ยังไง ศิลปะดนตรีแรงบันดาลใจนะฮะสาขาอื่นๆก็ได้ค่ะนะฮะนะ โฟลว์เพื่ออะไรคะ โฟลว์เพื่อให้เกิดไลฟ์ ชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะโฟลว์เพื่อให้อะไรคะ สุขภาพและความรักเนี่ยดีขึ้นนะนะ โฟลว์เพื่อให้ สามารถที่จะเลือก the light door นะคะในบั้นปลายชีวิตนะคะอันนี้นะคะท่านคเนศนะท่านคเนศก็ส่งส่งสารมาเนาะนะคะ เอ่อไพ่ใบสุดท้ายนะคะนะคะ พูดถึงเรื่องความเอ่อเป็นมานะคะของสังสารวัฏนะคะนะ นั่นก็คือคุณจะเห็นได้ว่ามีเกิดแก่เจ็บตายมีเอ่อเรื่องของกฎแห่งกรรมนะคะที่ควรตระหนักรู้มากๆนะคะนะ และสุดขอบรอบของจักรวาลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมทั้งสิ้นนะมีเกิดมีตายมีดับนะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะนะ เราในฐานะที่เป็นชาวเราเนาะ ขอใช้คำว่าชาวเราเพราะไม่รู้ว่า เอ่อ บางทีนะบางทีก็ อยู่ในส่วนของ การปฏิบัติ หลากหลายรูปแบบ นะจึงเรียกว่าชาวเราเนาะนะคะพูดถึงเรื่องของเอ่อท่านมาพูดถึงเรื่องของปกิจจสมุปบาท นะคะและเรื่องของกฎแห่งกรรมนะคะและมีสุดขอบนะคะของแต่ละภพละภูมิอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นอย่าประมาท นะคะนะ คุณจะเลือกอะไรคะ ทางเดินแบบไหนเนาะจุดแสงสว่าง นะคะหรือว่ายังจมอยู่ในวิบาก นะคะ แต่ท่านก็นำเสนอทางออกมาแล้วเห็นไหมองค์เดียวกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ เป๊ะมาก องค์เดียวกันเห็นไหมคะ นะ องค์นี้นะคะ เห็นไหมคะ นะประทับอยู่นะคะ ระหว่าง แกนกลางนะคะซึ่งเป็นเครื่องหมายการบูชาของทิเบตนะคะ นะ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะนะ แล้วก็ทรงเข้าใจทุกสิ่งอย่าง นะคะ ว่ามีการ เกิดดับนะคะนะ แล้วก็เลือกที่จะอะไรคะ ใช้พลังงานนะคะเพื่อส่องสว่าง enlight นะคะนะให้กับสรรพสัตว์ดับส่วนที่เป็น นรกภูมิ นะคะนะ ให้เกิด การตื่นรู้นะสำนึกรู้คุณ ตระหนักรู้นะคะในบุญกรรมที่ตัวเองเคยทำมานะคะนะให้มากขึ้นนะคะ โอเค ไพ่สัมพันธ์กันจนตกใจเนาะ โอเคค่ะไปต่อนะคะ ขอสามใบนะคะนะนะหรือแล้วแต่จะโปรดเนาะ นะคะ Spirit Guide นำทางเนาะ คือแผ่นดินไหวคือตกใจมากแล้วก็ เอ๊ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ <laughs> เพราะว่าบางทีเปิดไพ่มาทีไรก็สัมพันธ์กับเหตุการณ์ต่างๆนะฮะ นำทางนะคะ คนสามกลุ่มนะคะ ขออนุญาตวางตรงนี้เนาะ Spirit Guide นำทางคนสามกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือ Fox นะคะ กลุ่มที่สองคือ Butterfly นะคะ กลุ่มที่สามคือ Lizard นะคะนะเอ่อกลุ่มแรกนะคะ บอกว่าให้ใช้เรื่องของความฉลาดนะคะนะและเอ่อการแก้ปัญหาเนี่ยนะคะก็จะถูกแก้นะคะคลี่คลายไปด้วยดีนะคะนะโดยใช้สัญชาตญาณของเรานะคะนะที่จะเอ่อสร้างสรรค์นะคะสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมนะคะนะและก็นำทางความรัก ความเมตตา ความเอื้ออาทรมาสู่สิ่งแวดล้อมที่เป็นทั้งคนสัตว์มนุษย์พืช และสิ่งแวดล้อมที่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วยนะคะนะอันนี้สำหรับคนกลุ่มแรกนะนะคนกลุ่มที่สองนะคะมันเป็นการ rebirth อะค่ะนะคะนะเป็นการ rebirth ตัวเองนะคะนะคะ you can reinvent yourself นะคะคุณพยายามที่จะออกจากส่วนที่มันเป็นดักแด้ให้ได้นะคะให้คุณพยายามออกจาก metamorphosis ที่เป็นดักแด้ออกมาเป็นผีเสื้อให้ได้นะคะนะคะเนี่ยทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเมื่อคุณมีการปรับสภาพพลังงานที่สูงขึ้นนะคะนะและกลุ่มนี้มีบทบาทต่อโลกอย่างมากนะกลุ่มนี้ของชาวเรามีบทบาทต่อโลกอย่างมากนะคะ You have brilliance to share with the world นะคะนะ Love every part of your journey นะคะนะเป๊ะมากๆนะคะกลุ่มนี้นะคะบางทีเรารู้สึกแบบเฮ้ยเรากลัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะพยายามก้าวข้ามความกลัวให้ได้นะคะนะเอ่อความกลัวเนี่ย คือมันมีเป็นสัญชาตญาณเนาะ นะคะ แต่การก้าวข้ามความกลัวมันอยู่ที่สิ่งต่างๆที่อ่านมาเบื้องหลังเนี่ยนะคะให้ตื่นรู้ก่อนตื่นรู้เราจะมีเรื่องของสภาวะตระหนักรู้นะคะนะ สภาวะการรู้คุณ นะคะ การเชื่อมโยงพลังงานด้วยความรักและหัวใจ นะคะการมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเบื้องบนเป็นที่พึ่งด้วยความซื่อตรงอันนี้คือสิ่งนี้ ของคนกลุ่มนี้ ที่จะต้อง เบรก break through ออกไป นะคะนะ จากโซนที่มันเป็น คล้ายๆเปลือกไข่ที่แบบหุ้มเรานะคะโอเคเปลือกไข่มีมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์แต่เรา พึ่งเปลือกไข่ตลอดชีวิตไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะนะก็จะเป็นเรื่องของเนี่ยค่ะ การเกิดใหม่ ทางจิตญาณนะคะนะคือโอเคเราเกิดมานะคะเป็นมนุษย์เนาะอันนี้คือกายอะแต่การเกิดใหม่ของจิตวิญญาณคือการเกิดพลังงานใหม่ๆ insight ที่มันเป็น intuition ที่อยู่ลึก ลึกของจิตใจเราเนี่ยนะจิตวิญญาณเรา ออกมาให้ได้นะคะนะคะออกมาให้ได้คุณก็ทำงานปกติอะค่ะนะแต่คุณตระหนักรู้มากขึ้น นะคะทุกก้าวย่างที่คุณเดินนะคะหรือนะคะนะทุกกิริยาที่คุณทำนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแบบทุกก้าวทุกย่างทุกคำพูดทุกอะไร อันนั้นไม่ใช่นะคะทุกครั้งที่คุณตระหนักรู้นะคะนะ ขอให้คุณสำนึก และคุณจะก้าวออกมาจากส่วนที่เป็นดักแด้ได้ คุณจะสยายปีกได้ นะคะ คุณจะเข้าใจอินไซต์ของคุณมากขึ้น นะ ข้างนอกทำงานปกติเลยค่ะนะคะแต่ข้างในคุณตระหนักรู้ทุกครั้งที่คุณระลึกได้ นะคะโอเคเนาะอันนี้คือกลุ่ม Butterfly นะคะนะ ต่อไปค่ะกลุ่ม Lizard นะคะนะ Regeneration นะ นะคะนะคะ เขาบอกว่าบางส่วนก็เป็นไงคะบางกลุ่มเนี่ยนะคะนะ เมื่อคุณสามารถที่จะแบบหลุดพ้นจากส่วนที่มันเป็นแบบการเผชิญนะคะชีวิตและการรอดตายเนี่ยนะคะนะ และก็อะไรคะ คุณก็ปรับตัวเนาะเนาะคุณก็ปรับตัวของคุณนะคะนะ และก็นำไปสู่เรื่องของการเอ่อเปลี่ยนแปลงนะคะนะ เอ่ เปลี่ยนปรับเปลี่ยนทัศนคติใหม่ นะคะนะคะ และก็ตระหนักรู้นะคะว่า เอ่อแต่ละนะคะช่วงนะคะของบรรพบุรุษเราเนี่ย ผิดพลาดอะไรบ้างนะคะและทำการแก้ไข นะคะปรับปรุงนะคะเพราะนำไปสู่เรื่องของการเลือก นะคะ the light door เนาะเนาะเอ่อ ความส่องสว่างของจิตนะคะนะนะก็มีอยู่สามกลุ่มนะคะว่า นะคะอันแรกใช้สติปัญญานะคะ